หลายๆคนนะครับก็คงจะมี iPhone ในมืออยู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองไฟล์ prores เนี่ยบอกเลยว่าต้องลองนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการ Color Grading ของไฟล์ Apple prores ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ วิธีวันนี้นะครับก็จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพียงแค่คุณมีมือถือ iPhone อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โปรแกรม DaVinci Resolve นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยน่าจะมีกันเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมฟรีได้ครับ ในวันนี้นะครับผมจะขอแบ่งเป็น สอง part หลักๆนะครับ part แรกก็คือการตั้งค่าบนมือถือครับ และ part ที่สองนะครับก็คือการ color grading บนโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนดีกว่าครับ ในการ setting ค่ากล้องนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแอป Blackmagic นะครับ ให้ไปโหลดที่ App Store ได้เลยนะครับ แอปนี้นี่นะครับ ซึ่งผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเปิดได้เลย จึ๊บ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ครับ Blackmagic นะครับ ไปที่ Setting เลยครับ จึ๊บ นี่นะครับก็คือ codec ที่ผมใช้นะครับ นี่เป็น Apple prores สี่สองสอง นะครับ อันนี้ตัวที่ผมใช้เนาะ แล้วก็ตรง Color Space ให้เลือกเป็น Apple Log เอช ดี อาร์ นะครับ อันนี้ก็คือจุดแข็งของเขาเลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดมาก ข้อดีของแอปตัวนี้นะครับ จะทำให้เราตั้งค่า Setting พวกแสงได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ เนี่ยเวลาผมถ่ายผมก็จะใช้แนวนอนอย่างนี้นะครับ เวลาเราถ่ายเนี่ยให้เราดูกราฟด้านด้านด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ ที่เป็นเวฟอยู่นะครับ ให้มันอยู่ประมาณกลางๆไว้นะครับ อันนี้เบื้องต้นมากๆนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ผมก็จะ setting ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ครับ เอส เอส ดี นะครับ เวลาถ่ายผมก็จะอยู่อย่างนี้เลย เสียบ Type C เข้าไป เวลาที่เราเสียบ เอส เอส ดี เข้าไปแล้วเนี่ย อย่าลืมนะครับ มาตั้งที่ Media นะครับ ไปที่ Save Clip to นะครับ กดเลือกเลยนะครับ ให้เลือกที่ เอส เอส ดี ของเรานะ ตอนแรกมันจะตั้งเป็นแบบ in app only นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่งั้นจะกินความจุเครื่องมากๆเลย ไฟล์มันใหญ่นะครับ ประมาณนี้ครับการ setting กล้องครับ เดี๋ยวเรามาดูใน part ของ Color Grading กันบ้างดีกว่าครับว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ผมจะทำแบบในวิธีของผมนะครับ ถ้าหากใครมีวิธีอื่นหรือวิธีที่ถูกต้องหรือดีกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้ครับ ไฟล์ที่ผมถ่ายมาในวันนี้นะครับ codec จะเป็น Apple ProRes สี่สองสอง นะครับ ส่วน Color Space เนี่ยเป็น Apple Log นะครับ Apple Log เอช ดี อาร์ นะครับ บอกเลยว่าของเขาดีจริงๆนะครับ มาดูกันที่เฟืองด้านล่างมุมขวากันก่อนดีกว่าครับ อ่า ขั้นแรกนะครับ ผมจะให้ทุกคนเนี่ยไปตั้งที่ Color Management ก่อนนะครับ Color Management เนี่ย ตรงนี้ผมจะใช้เป็น Color Science เนี่ยเป็น DaVinci YRGB นะครับ แล้วตรง Timeline Color Space เนี่ยให้เป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า เอ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง Timeline ทั้ง Output เลยเนาะ โอเค พอตั้งตรงนี้เสร็จแล้วกด Save นะครับ แล้วก็ปิดได้เลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะมี node แบบอยู่แค่อันเดียวนะ การทำงานของ DaVinci เนี่ยเขาจะทำแบบไล่ node ไปเนาะ ให้ทุกคนนะครับ เริ่มคลิกขวาปุ๊บ กด Add Node ครับ กด Add Serial Node มันก็จะสร้างอีก node หนึ่งขึ้นมานะครับ หรือคีย์ลัดนะครับ ให้เรากด ถ้าเป็น Mac เนี่ย กด Option S นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows น่าจะ Alternate หรือเปล่า จำไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมก็กดมา เพิ่มมาประมาณ ห้า node นะครับ แล้วผมก็จะตั้งชื่อให้มันครับ node แรกเนี่ย ผมจะชอบเอาไว้ตั้ง Expose นะครับ ผมจะตั้ง Expose ให้มัน เอาไว้ปรับแบบพวกแสงพวกอะไรนะครับ แล้ว node ที่สองเนี่ย ผมจะตั้งชื่อให้มันเป็น white balance แล้วกันนะครับ ปรับจูนสีนะครับ ให้ค่าเนี่ยเขาเรียกว่า กลับมาเป็นสีขาวที่ตรง อ่ะ ผมแก้แล้วกัน ผมขอเป็น correction ทุกคนจะได้ไม่งงนะครับ ปรับพวก white balance หรือว่า tint อะไรต่างๆ ผมจะปรับใน node นี้ ส่วน node ที่สามเนี่ยเป็น node ที่สำคัญนะครับ ผมจะตั้งว่า ซี ที เอส ซี ที เอส คืออะไร ก็คือ Effect Color Space Transform ที่จะแปลงจากไฟล์ Apple Log เนี่ยไปเป็นไฟล์ เจ็ดศูนย์เก้า นั่นเองครับ อ่ะ ส่วน node อีกสอง node ผมยังไม่ตั้งชื่อแล้วกัน ผมก็จะใส่เอฟเฟกกับ ตัวเด็ดตัวหนึ่งเลยของ DaVinci ที่เพิ่งอัปเดตมาในเวอร์ชันสิบแปด กว่าหรือ สิบเก้า เนี่ยแหละนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเลือก node ที่สามนะครับ ก็คือ Color Space Transform นะครับ เปิดที่หน้าต่าง Effect บนขวามือนี้นะครับ พิมพ์หา Color Space ครับ จึ๊บ ลากมาใส่ครับ คลิกซ้ายค้าง นี่นะครับ ตรงนี้ ผมจะเลือกแค่ Input Gamma นะครับ เลือกเป็น Apple Log เห็นไหม สีจากแบบตุ่นๆเนี่ย มันก็ จะ แปลงมาประมาณนึงนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมจะไม่เลือกอะไรเลยนะ อันนี้เป็น ที่ผม grading แล้วกันนะครับ ถ้าคนอื่นวิธีไหนก็ไม่แน่ใจ ลองมาแชร์แชร์กันครับ แล้วก็ดูตรงพวกกราฟประกอบด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่เร่งแสงขึ้นมาหน่อย จะได้เห็นนะครับ waveform เนี่ยจะบอกว่าส่วนมืดส่วนสว่างเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองปิด node Color Space Transform ดู ปิดปุ๊บ เห็นไหม เหมือนเขาเรียกอะไร wave มันยังไม่ขยาย เนี่ยพอมันแปลงปุ๊บมันก็แบบโทนมันก็กลับมานะครับ แล้ว node ถัดมานะครับ ผมก็จะมาที่ correction ก่อนเลย จริงๆอ่ะผมตั้งค่า white balance แบบเขาเรียกว่า safe safe อยู่แล้วนะ เวลาเราถ่ายกลางวัน หรือว่าตลอดวันเนี่ย ผมชอบใช้ white balance ที่ ห้าพันหกร้อย เนี่ย สีมันก็จะออกมาค่อนข้างแบบน่าพอใจแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลอง color boost ให้ดูแล้วกัน เห็นไหม เนี่ย ผมก็จะเร่งมาจนผมพอใจนะ แล้วก็ไปที่ expose เนี่ยวิธีการที่มันทำงานเป็น node เนี่ยมันจะง่ายนะครับ เวลาเราเช็คเปิดปิดอะไรนะครับ ตรง expose เนี่ยผมจะปรับพวก gain ขึ้นมาหน่อย เห็นไหมแบบ wave มันขยับอยู่นะครับ ลองดู wave มุมขวา ยกความสว่างขึ้นมานะครับ ยก gain นะครับ ตรง lift อ่ะ ยก ตรง lift ก็เหมือน Shadow นะครับ แต่ข้อดีของโปรแกรม DaVinci เนี่ย มันรู้สึกปรับได้ละเอียดกว่าโปรแกรมอื่นนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดู อันนี้เราก็ลองรูดเอาเลยนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีหลักการอะไรสำหรับผมนะสำหรับตัวผม ผมจะยกว่าเราดูแล้วมันดูโอเคนะครับ นี่แล้วผมก็ขอกลับไปที่ correction เนี่ยแล้วลองปรับดู เนี่ยเห็นปะอุณหภูมิแบบแค่เลื่อนนิดเดียวมันก็มีผลต่อภาพแล้วนะ ของผมอาจจะดูติดเหลืองไปหน่อย ผมอยากได้โทนฟ้าๆก็ไปนิดนึงนะครับ เนี่ยแล้วเราลองปิดเปิดดูปึ๊บปึ๊บจริงๆเราสามารถแยก node กันได้เนาะ correction กับ white balance อะไรอย่างเงี้ยแยกกันไปได้หรือว่า saturation ถ้าใครแบบขยันทำหลายๆ node ก็สามารถแยกได้หมดเลยนะ อันนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร ความพอใจของเราเองแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมไม่อยากทำให้มันหลาย node ผมก็เลยทำแบบนี้ แล้วผมจะมาปรับ contrast เพิ่มนะครับ นี่ นิดนึง ดึงส่วนสว่างลงมา midtone ยกขึ้นนะครับ อันนี้คือ midtone นะ อันนี้คือ shadow เนี่ยกดให้มี contrast มากขึ้น นี่เรากลับไปที่ expose expose ผมก็จะยุ่งกับเรื่องแสงอย่างเดียวเลย ผมจะไม่เนี่ยแล้วลองกดดูเห็นไหม ถ้าใครชอบอย่างนี้ก็ก็ได้นะ มันก็ดู contrast จัดดีเนี่ย เดี๋ยวผมก็กลับมาปรับต่อ ผมจะไปไปมาๆอยู่เงี้ยแหละ จนกว่าจะพอใจ นี่ ประมาณนี้ขอลดไฮไลท์ลงนิดนึง อ่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ประมาณนี้เนี่ย เราลองเช็ค เช็คได้นะครับ การเปิดปิดเนี่ย กด Command D นะครับ นี่ เห็นไหม เวลาทำเนี่ย ผมจะชอบเช็ค wave ว่ามัน over เกินไปหรือเปล่านะครับ อย่างถ้าเราเร่งแสงเยอะๆเนี่ย สมมุติเร่งแสงทั้งหมดเนี่ย offset เนี่ย ขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหม แต่ไฟล์มันยืดหยุ่นมากอะแบบ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมลองเอามาใช้ แล้วก็รู้สึกว่าบางฟุตเนี่ยมันเอาไปแทรกรวมๆผสมกับกล้องใหญ่ได้เลยอะตอนใช้ สิบห้า ผมก็ยังไม่เคยเอามาถ่ายจริงจังแบบนี้ ผมรู้สึกว่าขี้เกียจขี้เกียจหยิบออกมาถ่าย เพราะว่ามันกินแบตค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็กินเมมเครื่อง แต่รอบเนี้ยผมลองเตรียมแบบ เอส เอส ดี พกไปก็เลยแบบถ่ายมานะครับ ซึ่ง ทึ่งมากเนี่ยลองซูมดูเห็นไหมมันก็รายละเอียดค่อนค่อนข้างดีเลยเนาะ จริงๆมันคมไปด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ node ถัดไปนะครับ อันนี้ผมสร้างเผื่อๆมาเนาะ ถ้าใครอยากใส่เอฟเฟกต์อะไรแยกๆกันไว้นะครับ ผมจะมีให้ตัวเลือกให้สองแบบก็คือใส่ look ลงไปเลย ก็คือกดที่ LUT หน้านี้เนาะ ด้านซ้ายบนนะครับ ที่ LUT เนี่ยมันจะมี film look ที่แถมมาให้อยู่แล้วนะครับ ของ DaVinci เนี่ยเป็น เป็นพวก ฟิล์มของ Godox นะครับ มีวิธีการเลือกสองแบบก็คือด้านซ้ายบน หรือว่าเราจะคลิกขวาที่นี่กด LUT นะครับ แล้วก็หาเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ film look เนี่ย ก็เป็นตัว ดี หกห้า แล้วกัน ถ้าใครรู้สึกว่าเนี่ยสีมันเข้มไปใช่ไหมให้เรามาตรงหน้านี้ครับ ตรง key ครับ นี่เมาส์ผมจิ้มอยู่ แล้วไปตรง key output เนี่ยปรับ gain ลดลงไป เขาเรียกว่ามันเหมือนจะเป็น ปรับให้มันแบบ soft ลงนะครับ ปรับ opacity ให้มันเข้มน้อยลง เนี่ย แล้วเราก็ลองเปลี่ยน look ดู นี่เราปรับ gain gain output ไปแล้วเนาะ เนี่ย ปรับได้หมด มันก็จะอยู่ที่ความชอบและ เข้มจาง เข้มจาง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นหนทางแรกนะครับ ที่ใครอาจจะแบบขี้เกียจไปอีกทางหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับ อันนี้เป็นหนทางแรกนะครับ อันนี้ผมขอปิดไว้ก่อน ผมจะใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ ก็คือ พิมพ์คำว่า look ไป นี่เป็นตัวใหม่ของเขานะครับ Film Look Creator ผมชอบมากเลย เนี่ย ใส่ปุ๊บมันดูเป็นฟิล์ม ฟิล์มหนังเลยแล้วแบบสวย สวยเลย อันนี้ผมชอบส่วนตัวนะ Film Look Creator โอเค เป็นอะไรที่ชอบมากตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับได้หมดเลยเนี่ย อันนี้จะเป็น look ของเขามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า look นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือก preset ข้างบนได้อีกเนี่ย เราลองเล่นได้หมดเลย เนี่ย เห็นไหมว่ามันใส่พวกเอฟเฟกต์ให้แบบ auto เลยนะครับ Cinematic มันก็จะแบบใส่บาร์ให้เลย หรือว่าเราอยากเป็น ปรับเองได้หมดเนี่ย ดูดิ เจ๋งอะ่ะ อันนี้คือชอบเลยแบบใส่แล้วรู้สึกว่าพอใจเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น default นะครับ แล้วก็ปรับตรง look ว่าอยากได้ look อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้สวยเลยนะครับ Rochester เนี่ย Rochester ก็สวยนะครับ แล้วเราสามารถปรับให้มันแบบเข้มหรืออ่อนได้นะครับ ตรงนี้ลองรูดดู นี่เห็นไหมมันจะแบบเหมือนเอาสีมาผสมกันนะครับ เนี่ย อ่ะ ตัวนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลย ตรง Split Tone อะไรเงี้ย Split Tone เราก็คือ เนี่ย มันจะเป็นแบบ เนี่ย อยากให้มันไปโทนทางไหน เหมือนถ้าเราอยากคุมหนังของเราหรือ เอ็ม วี ของเราให้มันไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย มา enable split tone ตรงนี้มันก็ช่วยได้นะครับ เนี่ย มันก็สมมติอยากได้หนังฟ้าๆอะไรเงี้ย ก็แค่มาเปิดตรงเนี้ยง่ายสุดๆ เนี่ยใส่ vignette อ่ะ เอาเข้ม เอาจาง เอาอะไรนะครับ อ่ะ ตรงนี้คือตัวเด็ด halation เนี่ย เดี๋ยวลองเปิดปิดให้ดู อืม เห็น เห็นความแตกต่างไหม จางมากนะครับ ฟุตนี้อาจจะไม่ชัด halation มันจะแบบมีผลกับฟุตที่แสงเข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมลองใส่แทน node นี้ก็ได้ อ่ะ ขอลอง halation แบบแยกมาอีกตัวหนึ่ง อ่ะ อันนี้เห็นยัง นี่ตรงภูเขานะครับ ตรงไหนที่มีแสงเนี่ย halation จะเด่นขึ้นมา มันจะเป็นแบบสีแดงๆ หรือว่าอะไรเงี้ย สามารถปรับเล่นได้นะ ตรงนี้ halation ขอแยกไว้แล้วกัน โอเค กลับมาที่ Film Look Creator อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเอฟเฟกต์แบบ bloom อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแสงแบบ แสงตรงไฮไลท์อ่ะ มันจะแบบฟุ้งๆหน่อยๆนะครับ เนี่ย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ grain ก็คือจริงๆอ่ะ มาทำตรงนี้ทีเดียวเลยก็ได้จบเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องสร้าง node อะไรให้เยอะแยะ ใส่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ เพราะว่าเขามี Color Space Transform ในตัวเนี่ย คือเราสามารถมาทำตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ film grade อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถมาทำลูกเล่นได้ตรงนี้ เนี่ย อยากได้แบบ สอง ต่อสี่ต่อหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วลดโค้งเหลี่ยมลงก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวนี่ปิด curve ไปเห็นไหม เราก็จะได้แบบลุค cinematic แบบง่ายๆนะครับ อันนี้คือสไตล์ผมนะ หรือว่าเราอยากทำให้ภูเขาตรงนั้นนะมันเด่นขึ้นนะครับ เราก็แค่นี่ add node ขึ้นมานะครับ ผมทำเร็วไปหรือเปล่า กด option S ปุ๊บ add node มา อยากทำให้ภูเขาตรงนั้นเด่นขึ้น เราก็แค่มาตีกรอบเพิ่มนะครับ โดยกดที่ Windows ตรงนี้นะครับ เลือกแบบนี้ เนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นส่วนที่ทุกคนต้องมา create กันเองแล้วว่าอยากได้ประมาณไหน อันนี้เปิดฟุ้งเนาะ แล้วก็ไปปรับตรงนี้ ปรับ offset ลง อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ Windows ปุ๊บ กด Invert แป๊บนึงนะ นี่เห็นไหม เนี่ย แค่นี้มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรสายตาเราจะมองไปที่จุดเดียวนะครับ แต่อันนี้อาจจะมืดไปหน่อย เราก็เอาคืนมา ดู ดู waveform ด้วยนะว่ามันแบบมืดไปหรือเปล่าให้ยกขึ้นมานะครับ ถ้ามันมืดไปอะไรเงี้ย นี่ เนี่ย มันก็จะทำให้ภาพที่เราแบบอยากจะมองไปที่ณ ณ ที่นั้นนะ มันเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนฟุตอื่นๆนะครับ เราก็แค่ Copy เลย สมมติว่าเราไปถ่ายในที่ที่เดียวกันเนี่ย เราก็ Copy ไปเลยนะครับ โดยการคลิกเมาส์กลางนะครับ DaVinci เนี่ย เมาส์กลางสำคัญมากเลย มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย อย่างอันนี้สมมติว่าเป็นฟุตนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมลบหมด อันนี้คนละโทนกันนะ นี่ผมทำไว้ เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์ไป คลิกอะปึ๊บ นี่ เหลือ node เดียว เรายังไม่ได้ย้อมฟุตนี้นะครับ เราก็เอาเมาส์ไปตรงฟุตที่เราย้อมแล้ว กดเมาส์กลาง จึ๊บ นี่ เห็นไหม มาหมดเลย Windows Windows แต่อย่างอันนี้เราอาจจะแบบไม่ได้โชว์ Windows อะไรอย่างเงี้ย เราก็ลบทิ้งไปเลย เนี่ย แล้วเราก็มาจูนตรงแสงนะครับ แสงอาจจะมืดไปหน่อย เราก็ยก เนี่ย ยกขึ้นมา ยก lift ยก offset ขึ้นมาหน่อย เนี่ย ได้แล้วนะครับ ลดไฮไลท์ลงนิดนึง เนี่ยแหละคือข้อดีของการที่เราแยกพวก expose correction ไว้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายนะครับ เอาให้อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ไปตรงฟุตที่ย้อมแล้ว คลิกเมาส์กลาง นี่เดี๋ยวดู จึ๊บ อ่ะ เห็นไหม พออุณหภูมิมันคนละแบบกัน อันเนี้ยจะรู้สึกว่าติดฟ้า เราก็แค่มาตรง correction เรา shift มา shift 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 ให้มันเป็นบรรยากาศนะตอนนั้น แล้ว expose สว่างไปมาลด อ่ะ กด reset ตรงนี้ได้ ปึ๊บ นี่แกมมา เห็นไหม แค่กด reset เนี่ย เนี่ย แค่นี้ฟุตก็แบบดูสวยแล้วนะ สำหรับผมเนี่ย ถ้าตรงนี้มันสว่างไป เราก็แค่ add node ขึ้นมาปุ๊บ นี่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  เนี่ย ครึ่งนี้มันสว่างไป เราก็แค่มาครึ่งนี้นะครับ แล้วเราก็มาลด แอบผิดด้าน หมุนไป เนี่ย แค่นี้เองแบบ อันนี้มันอยู่ที่เราแบบ create แล้วนะครับ ว่าเราจะทำไง อันนี้ผมไม่ได้สร้าง node ขึ้นมาใหม่นะ ลืมลืมลืม มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เราสามารถสร้างแสงหรือลดแสงณที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ อยู่ที่เราชอบ หรือว่าเรายังไม่พอใจนะครับ เราอยากสร้างลุคให้มัน เราก็แค่มาโยกตรงเนี้ย เนี่ย อ่า ตรงเกณฑ์หรือว่าตรงลิฟต์เนี่ยที่ผมชอบปรับ อันนี้มันก็จะโดนไปด้วยนะครับ ขอบดำๆมันต้องใส่ข้างนอกแทน อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันครับ เป็นไอเดียเผื่อแบบใครรู้สึกว่ามี iPhone แล้วอยากลองไปทำแบบนี้บ้างก็ ก็ได้ครับ เนี่ย ปึ๊บ เห็นไหม เนี่ยแค่แค่ทำ white balance นะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนบรรยากาศไปหมดแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือการ color grading ไฟล์ของ Apple Log นะครับ อาจจะผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะครับ อันนี้ผมลองถ่ายมาก็เลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมว่ามันก็สวยแล้วนะสำหรับผมนะครับ การตั้งค่าหรือว่าการ color เนี่ยผมก็บอกหมดแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย